อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมล้างกระปุก กระปุกพักน้ำหม้อน้ำนะรถ วีออสนะครับ ก็ตอนนี้ นี่ ผมได้เอาสายไอตัวที่เข้าหม้อน้ำอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนอันนี้ผมผมปลดร้อยมันจากข้างล่างข้างข้างบนนะลงมาข้างล่างนะครับแล้วผมก็เอาปืน ปืนลมฉีดเข้าไปนะครับ อ่าสายเส้นนั้นมันจะมาเข้ากับคอหม้อน้ำตรงนี้ แล้วมันจะมาจากไอตัวด้านล่างของกระปุกอย่างนี้นะ นี่นะ แล้วผมก็ปลดให้น้ำมันไหลไปข้างล่างนะครับตอนนี้ผมเติมน้ำเต็มแล้ว นี่เห็นไหม เต็มปีเลย อ่ะ ผมเปิดออกไปรอบนึงดูสภาพ ดูสนิม มีอยู่กับพื้น นะครับนะมาทีนี้ผมจะให้ดูวิธีผมทำนะครับผมจะทำอย่างนี้ทุกคันนะ อ่ะโอเคเถอะ นี่ผมจะทำงี้ เอาลมอัดเข้าไป นะครับอัดเบาๆให้มันเดือด พักหน้าจอ นี่ครับ อัดอย่างเงี้ยให้มันเดือดอยู่ข้างบน กล้องไปดูข้างบนดิ มาลงมาข้างล่าง อ่านี่ครับผมจะทำประมาณเนี้ย แต่หน้าจอก็ได้นะให้มันขึ้นมาเกิน อ่า จะทำประมาณเนี้ย ครับอ่าแล้วผมจะปล่อยไปดูนะไปดูน้ำที่มันออกมานะ นี่ครับ แดงแจ๋เลยเห็นไหม อันนี้แค่แค่กระปุกนะ ดูดูคราบน้ำสนิมโอ้โห นะครับ ผมจะทำอย่างเงี้ย สามสี่รอบนะครับนะ โอเคนะครับฝากไว้นะครับคลิปนี้ ใครไม่เคยล้างก็ล้างนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะล้างหม้อน้ำให้ดูนะครับนะ โอเคครับสวัสดีครับ